แก มาเลย
อะไร
ตาย
ตายไกล
ตาย
เจ็บด้วย
ตาย แก
จะแค่กันมา
เอา
ไป
เจ็ดขาไปขายังได้
ไป
แกต่อยข้าเลย
แก
โดนเลเซอร์ ต่อย
ตัวต่อยนะ
เข้าไป
เข้าอีกเหรอ
ตาย
ไป มา
แก ลำบากเขาได้
แกนี่ตายฉันบ้าง
แค่นี้เจ็บเจ็บ
ตายฉันบ้าง
โอเคนะ มันยังไม่ตายอีกแล้วเนี่ย
ข้ายังไม่ตาย
อะไรกันอะไรกัน ทำไมมันยังไม่ตาย
เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ
โอ้
เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจจริง
จริงๆฉันภูมิใจ
ๆฉันภูมิใจมาก
คุ ณจะตาย
นายพร้อมตายเมื่อไหร่ล่ะนายท่าน
ไม่เลยไม่อยากตาย
เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อะไรมาแทงข้าววะ อะไรมาแทง ข้า
ให้มันทำเพื่อนไอ้ ยูจะเด็ด ใครมันทำเพื่อนไอ้ ตอนนี้ไอ้ยู ไอ้อย่าฆ่ายู
ไม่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  เคาน์เตอร์เปิด เลนโหมดเดี๋ยวนี้ อย่ามาห้าวกับข้า
เน็ตหมดกันเลย
ไป
เวลาเอ๋ยจงหยุด
ฉันรู้แล้ว กี่ครั้งแล้ว ว่าเคาน์เตอร์มันจะชนะ
เลย
อะไร
ไอ้อยู่ข้างหลังอยู่
กัน มันมาอยู่หลังเราได้ไง หายไปไหนเนี่ย
วันอะไร
อยู่นู่นเหรอ
ไอ้โง่
อะไรกัน
ฮะ เวลาพิฆาต จิม
อะไรกัน อะไร
จงดูสิ่งที่อยู่ทำไว้
กัน เคาน์เตอร์
จงดู
เจ้าไททันคอก
วิญญาณทุกคน
นายไม่รู้แล้วนายกำลังเล่นกับใคร
จงดูซ่า
เขาพวกนั้นปล่อยกันไว้แน่ อะไรกัน
นี่แหละคนที่ฆ่าพวกเรา
อะไร
ใช่แล้วนะครบ
อะไร
ข้ามันขึ้น
วิญญาณ วิญญาณ
ไม่ ไป
ท่านหัวหน้า เยี่ยมมากไททันคลอก
ให้ท่านทีแมน นายยังตาย เวลาเอ๋ยจงย้อน
อะไรกัน
อะไรเนี่ย กลับมาคืนชีพเลย
ฉันกลับมาแล้วเหรอ ฮะคอก พวกข้ายังไม่ตาย
มันยังไม่ตาย
พวกข้ายังไม่ตายพวกข้ายังไม่ตายฮ่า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 
เวลาเอ๋ยจงหยุด
ฮ่า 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 พวกข้า
ทำไมหยุดไปด้วย อ้ายจะจัดการเอง เย้ เย้ ไป เวลาเอ๋ยจงเดิน
อะไรระเบิดวะ อะไรกันเนี่ย นาฬิกางั้นเหรอ อะไรเนี่ยเคาน์เตอร์หายไปแล้วเหรอ ทำไม ไม่มีอะไรให้สู้เลยน่าเบื่อ ไปละ
จะยอมละให้ ขอบคุณนะแฮนครับ ดูสิปืนกลับมาแล้ว ขอบคุณ เยี่ยม ไม่เป็นไร เป็นห่วงนาฬิกาจังเลย ไปดีกว่า